สวัสดีค่ะพอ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  สวัสดีทุกคนค่ะพอพอแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะโอ้ยติดอ่างนี่เรา วันนี้เราแวะมาบ้านนะทุกคนนะคะ เมื่อนี้ทีมงานมาลำใจกันลอยค่ะพี่น้องนะคะเล่นที่บ้านโคกกลางเห็นปะตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องนะคะแต่ว่ามันห่างจากนี่ประมาณแปดสิบกิโล นะคะเราเลยได้แวะมาบ้าน นะคะจากบ้านหนูไปไปงานก็สิประมาณแปดสิบกิโลนะคะก็เลยแวะมาเบิ่งบ้านก่อนแล้วก็สินอนอยู่นี่ล่ะพี่น้องมื้อแลงนะคะจังจังค่อยเมียจังค่อยไปงานนะคะ เป็นอย่างไรคนขับรถ มีความรู้สึกว่าจังได
อืม
มีความรู้สึกว่าจังได เพื่อนนางฉัน โอ้ยแดดคัก
อาสร้างมาแต่เช้า
พี่น้องนะคะ ทางไปเหียนเรา โอ้มีเมียตุยหอดงานแล้วบัดนี้ ไปจะได้นอ ถอนโฮมนอนนอนโฮม หม้องนี้ก็ได้ตัวจอดหม้องเก่าเฮานี่ได้ปะวะ มาแล้วมาแล้ว โอ้สวยอยู่ตัวนั้น แต่แต่กอได้เนาะบัดนี้ สิกอพี่น้อง
จอดหม้องเก่าบัดนี้
อืมจอดหม้องเก่าแล้วจังห่มเบิดมือบ่ต้องใหญ่
โอ้ยผู้เฒ่าเอ้ย
โอ้โหทุกคนอุ้ยสวยอยู่เด้นี่เบิ่ง วันนี้ก็สิขึ้นนะคะออกทำไม ยายออกทำไมยายเขาสิถอยรถเจ๊ตุ้ยแหม นะครับพี่น้องนะคะ ที่พออบตเรามันอันนี้ให้พี่น้องเล็กมันเหลือ เหลือหลายบักคัก นี่
ยัง
เพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อเสามาอีกสามเสาก็เลยได้สั่งมานะคะให้เพิ่น ต่อห้องห้องหนึงไปอีกกับครัว
แก่นั่นเด้
จ้าเล็กแปะอีกสามเสียนสั่งมาแล้ว
แก่ลูกแก่ลูกแก่เอาแรกสามสิน
จ้า
โอ้เลย
พี่พอเมียนค่ะพี่น้องนะคะ พอห้องมูนูนี่ล่ะพี่น้องเราเป็นอบตอยู่บ้านนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ แล้วก็มาซอย นะคะ แล้วก็ซอยดีอยู่ค่ะพี่น้องมึงเราอยากให้มันแล้วนะคะ บอกกันง่ายอยู่ค่ะพี่น้องนะคะบ้านเฮาเนาะ โอ้พญายด้วยพญายเดียวก็ซอยดีอยู่พี่น้องรู้สิได้ค่าเป็กอยู่ เออโอ้เฮ็ดดีอยู่ดอก แม่นบ่พญายเมีย ป้า สะพอละแม่ไปเฮ็ดหน้าข่อยจักจักขวดแน่น้อยสาวพุ่นนะ <laughs> เออ บ่ได้เป็นแต่หมอมาเนาะ
อืม
เออเป่าแค้นกับมวนได้นี่ไอ้
ปอปอปอแค่กับมวนว่าเดียวปอปอปอแค่ได้เลยว่ะ
อืม เป่าแค้นกับมวนเฮ็ดงานกับโอ้ คือตัวละเนาะ แม่ครัวแม่ครัว หายกันแล้วทั้งหมด พี่น้องนะคะสร้างเพิ่นกัน เขาเอิ้นหยังเนี่ยเขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังก่อนนะ ฮะ อะ ไม่ใช่ผิว เพิ่นเป็นห่วงค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นอยากลูกติดหนี้เพิ่นว่า เทิงเทิงอยากได้เฮือนเทิงอยากลูกติดหนี้ไม่ใช่ผิวก็ได้เพิ่นว่าหยังก่อนนะอยากลูกติดหนี้บ่
อืม
ฮะ ถ่ายรูปบ่
ไปเลย อืม
ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วทุกคน อืมหายกันแล้วทั้งคนแม่ครัว แม่ครัวหายกันเองแล้วบัดนี้เอ้า
ให้มันมาหามาที่นี่เด้อ ที่ใส่ป่าหญ้า
เนาะบาเนาะ
เอาเล็กมาลงกับบ่
บอกว่า อ่าอ่าข่อยก็ว่าแต่สิเอาไว้เป็นแป้นให้นี่
บ่เลี้ยงบ่บ่เลี้ยงบ่หยังให้กันดีๆเอาหยังห้องดีๆนี่ มากองไว้สะสายอยู่ โทรไปด่ามันตัวมัน
เพิ่นว่าลูกเปิ้นลูกปืนอิหยังเพิ่นว่าหยังก่อนนะลูกลูกปืนอิหยังเพิ่นว่าลูกปืนแตกเพิ่นนะ
มันบ่เกี่ยวดอกรถ หลานมันบ่ดีมันจะมาเกี่ยวหยังกับเฮา
เห็นบ่ไอ้เทใส่หญ้าหม่องเป็นแป้น
เป็นของเฮามันต้องเฮ็ด
โอ้
มีฟังพี่ก็มีเด้เพิ่นบ่เทให้เนาะ
อ่าเสาปูนถึงไม่ลงให้เฮาแม่ไปเลี้ยงขาเดียวแม่อย่ามันหล่นหักด้วยแม่
เทิงเสาปูนเทิง เสา
เออ
เสาปูนขาเออตัวนี้นี่แม่
ปูนเทิงเหล็กนั่นแหละมันเฮ็ดบ่ดีบ่หน่อย
จ้า
เลี้ยงขาเดียวโคโลเลยหมู
เอาเดี๋ยวแดดมามันก็
บ่ได้มาเบิ่งเนาะอัน มื้อเพิ่นมาเทหินบ่ได้อยู่
เดี๋ยวแดดมามันก็แห้ง
รถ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 เคนอย่างนี้แม่นี่ว่าจะเลี้ยงงามแม่อู้เล็กกับสายลายอยู่ยังวะ
ข่อยบอกเพิ่นว่า เอาเธอลาไว้ทางหลังเพิ่นเอาไปไว้ทางหลังเงินมันยังผิวหมองทางพุ่นแหม
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
โอ้ยยายผมคันเพิ่นได้เว้าเพิ่นเว้าสอดแจ้งเลยได้นั่น
เออน้ำกันมันแหละ
แม่นบ่พยาวัน
มันคือบ่ได้นอนกันไหนกันไหลมานอนสิสองคน
เออ
กันไหลมานอนสิ
คันได้เว้าเว้าเบิดคืนอีหลีได้นั่น
กันกันไหลมานอนสิมาเลยไปบอกกันสองคนบ่ได้รับตัววะ
เออ อีหลีเพิ่นเว้าคันเว้ามีผิวได้เว้าเว้าสอดแจ้งอีหลีใด
แจ้งแล้ว
บ่นอนแล้วคันได้เว้านั่น เพิ่นจมหยังเพิ่นบ่ฮู้ล่ะบางเทื่อเพิ่นบ่ได้เว้าแต่ว่ามือใหม่เพิ่นสีสีแล้วสีไป <laughs> นอนลำๆลำเว้าคนเดียวหลายสีมันสิจกตาเฮาพุ่นแหล้ว
แต่บอกเที่ยงคืนก็บ่รับแล้วบัด
<laughs> บ่แม่นบัดยามเช้าให้เรานอนค่ะเรานอนให้เรานอนปล่อยให้เรานอนอย่าไปปลุกเราเราสิหาย เมื่อคืนมันแม่นมื้อวานมันแม่นเราย่างอ้อมเฮือนติมีผิว
ออกไปยังขี้ดิน เสื้อเสียตัวนี้ไปโป๊ะขางไว้นี่ไหม โป๊ะขางไว้
เอาพอเดียวเมื่อยละติ โอ้เอาพอพอแล้ว
ดินใส่จังซี่เฮา สโลปแม่ดินใส่สโลปขางมา
<laughs> สิเห็นว่าจังไดเร็วบ่
เร็ว
อืม
เห็นว่าเสียสังฆาขึ้นเลย
อ่า
นั่งใส่อยู่
เราย่างไปพุ่นย่างไปพุ่น เราย่างไปหาพญาแสง เดี๋ยวสิไปเอาเกือบเอากลับขี่รถไปแม่นี่ละไป
เกี่ยงไง
เอามายัง ท่านใส่แล้วตัวนี้ต้องเอามุ่งราคาก่อน
ด้วยบ่น้ำเลย ด้วยด้วยบ่น้ำไม่ได้ ต้มน้ำห่อนนะ
บ่มีกาแฟดิ
นี่เขาต้มให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้เอาเป็นแบบ เอาเป็นกาแฟแบบซองหรือว่าแบบกระป๋อง
เอาแบบซองแบบซอง
แบบซองบ่ พักกันกินกาแฟห่อนบ่
บอกกินเลย แต่ท่านกินหัวเดียวนี้ ส่งอยู่ พอละเดียวเอาหินมาเลย
เอาพี่น้องแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ